สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับสาระดีๆนะครับที่มีฝากเพื่อนอย่างสม่ำเสมอนะครับผม ไก่เป็นปรวดน้ำนะครับพอดีมีเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับสอบถามเข้ามาว่าพี่ไก่เป็นปรวดน้ำเนี่ยนะครับผม มันจะมีวิธีการรักษายังไงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการรักษานะครับแต่เพื่อนๆนะครับถ้าได้ทราบแล้วก็ต้อง คิดว่าน่าจะมีประโยชน์บ้างนะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยโดยเฉพาะคนที่ยังไม่เคยรักษาอาการปรวดน้ำเนี่ยน่าจะเป็นแนวทางที่ดีนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องมาดูสาเหตุก่อนว่าปรวดน้ำนี่เกิดจากอะไรนะครับผม ไออาการปรวดน้ำเนี่ยอาการแรกนะมันจะมามันจะมาจากการที่พรมหรือว่าคอนไม้นะครับ อ่ามันกัด พอมันกัดแล้วนะครับมันจะเริ่มอักเสบ นะครับพอเริ่มอักเสบมันจะเริ่มบวมนะครับหรือไม่บางตัวนะครับไปนอนอยู่บนคอนไม้ที่ ต้องมองงี้ก่อนครับว่า ไก่แต่ละตัวเนี่ยเวลาเขานอนเนี่ยเขาจะนอนไม่เหมือนกันนะครับบางตัวเนี่ยจะใช้ขานะครับใช้ขามาหนีบบริเวณอกนี่อกเขาจะไม่ไม่โดนพื้นเลยนะครับแต่บางตัวนะครับมันไม่เอาอกเลยนะครับก็คือไม่เอาขาอะไรมาลองเลยคือมันปล่อยอกมันเนี่ยทาบไปกับพื้นเลยเวลานอนครับแต่ละตัวนี้นิสัยไม่เหมือนกันนะครับส่วนมากนะครับจะเกิดจากไก่ที่ชอบนอนแล้วก็เอาอกเนี่ย ชิดกับพื้นนะครับอันนี้มีปัญหามากนะครับ หลายท่านนะครับประสบปัญหานี้เกิดจากอาการพรมกัดบ้างก็มีนะครับแล้วเกิดอาการอักเสบนะครับ บางท่านก็ถ้าเป็นในไก่รุ่นๆก็อาจจะไปนอนคอนไม้นะครับ แล้วก็ไอตัวหน้าอกเนี่ย ไป ไปกดกับตัวคอนไม้ทุกวัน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 เข้าไปเนี่ยมันก็เกิดการอักเสบได้นะครับผมก็เป็นอาการกดทับนะครับผมเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดอาการปรวดน้ำเนี่ย เราต้องรีบรักษานะครับไม่งั้นมันจะเราปล่อยเรื้อรังไปเนี่ยมันจะกลายเป็นปรวดแข็งนะครับแล้วมันจะต้องผ่าออกนะครับแต่ถ้าของใครนะครับที่เริ่มเป็นปรวดน้ำเนี่ยสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องทำอันดับแรกเลยนะครับต้องดูดออก ไม่ต้องไปผ่านะครับใช้สลิงนะครับใช้เข็มเบอร์ใหญ่ๆหน่อย แทงเข้าไปในในบริเวณปรวดที่เรามองดูแล้วว่ามันเป็นน้ำๆนะครับ สอดเข็มเข้าไปแล้วก็ดูดออกให้หมดนะครับดูดหนองดูดน้ำอะไรที่อยู่ข้างในเนี่ยออกให้หมดนะครับผมพอเราแน่ใจว่าเราดูดออกหมดแล้วนะครับปุ๊บเราก็ให้ป้อนยาแก้อักเสบไปนะครับเอาแค่วันละเม็ดพอนะครับสมมุติเราทำวันนี้นะครับเราดูดเราดูดหนองออกให้หมดที่อยู่หน้าอกเนี่ยเราเช็ดเช็ดเรียบร้อยนะครับเราแอลกอฮอล์อะไรทาฆ่าเชื้อไว้ด้วยนะครับเวลาเราเวลาเราแทงเข็มเข้าไปเนี่ยมันจะมีแผลนะครับอย่าไปผ่านะครับไม่ต้องไปผ่านะครับไม่ต้องไปหามีดหาอะไรมาผ่าออกครับใช้สลิงเบอร์ใหญ่ๆดูดออกนะครับดูดออกให้หมด เมื่อเราดูดออกหมดเสร็จปุ๊บ เราก็เอาแอลกอฮอล์มาเช็ดบริเวณ หน้าอกของเขานะครับทำความสะอาดให้นิดนึงนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมันมีแผลก็ทาพวกยาเหลืองนะครับยาเหลืองทาทาไว้ที่หน้าอกนะครับกันเชื้อ กันเชื้อที่จะเข้ามาตามบาดแผลอีกครั้งหนึ่งนะครับพอเราดูดออกเสร็จนะครับเพื่อนๆให้ป้อนยาแก้อักเสบนะครับวันละเม็ดนะครับสมมุติเราทำวันนี้นะครับถ้าพรุ่งนี้มันยังบวมอีกก็ทำเหมือนเดิมอีกนะครับก็คือให้ดูดน้ำออกให้หมดนะครับดูดน้ำที่อยู่ในหน้าอกเขาเนี่ยออกให้หมด เสร็จแล้วเราก็ป้อนยาแก้อักเสบวันละเม็ดนะครับถ้าเพื่อนๆทำทุกวันนะครับดูดออกทุกวันแล้วก็ป้อนยาแก้อักเสบทุกวันนะครับไม่เกิน สามถึงสี่ วันมันก็จะหายนะครับแล้วข้อแนะนำนะครับ สำหรับไก่ใครที่ประสบปัญหานะครับเป็นปรวดหน้าอกอยู่บ่อยๆเนี่ยแนะนำครับพรม พรมบางเนี่ยเสี่ยงมากนะครับให้หาพรมหนาๆนะครับยิ่งหนามากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับผมอันนี้แนะนำเลยไอ้ประเภทพรมบางๆผืนละสี่สิบห้าสิบบาทไม่ต้องเอามาใช้ครับเพื่อนๆเพราะว่าพอมาใช้แล้วเนี่ยเวลาเป็นปรวดอกมันรักษานานครับกว่าจะหายนะครับบางทีปล่อยเรื้อรังไปนะครับไม่ยอมรักษาตั้งแต่มันเป็นปรวดน้ำเนี่ยในอนาคตมันก็จะกลายเป็นเป็นก้อนนะครับเป็นก้อนอยู่ข้างในแล้วอันนี้แหละครับมันจะต้องผ่าออก นะครับผมไม่มีวิธีอื่นในการรักษานะครับถ้าเป็นปรวดแข็งหน้าอกเนี่ยแข็งเนี่ยแล้วมันกินกินเข้าไปเรื่อยๆมีทางเดียวคือต้องผ่าออก นะครับผม อ่ะโอเคนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์บ้างนะครับเดี๋ยวจะสรุปให้เพื่อนฟังนะครับถ้าไก่ใครเป็นปรวดน้ำนะครับก็ดูดออกให้หมดนะครับแล้วก็ทายานะครับทายาฆ่าเชื้อไว้บริเวณหน้าอกเสร็จแล้วก็ป้อนยาแก้อักเสบนะครับทำทุกวันนะครับ สองวันสามวันถ้ายังไม่หายก็ต้องวันที่สี่วันที่ห้าต้องดูดออกตลอดนะครับดูดออกให้หมดนะครับผมแล้วก็ป้อนยาแก้อักเสบไปด้วยควบคู่กันไปรับรองหายแน่นอนนะครับผมอ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับใครมีคำถามอะไรสอบถามมาได้เลยครับหรือใครอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับคอมเมนต์ไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมมาจัดให้สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนทุกท่านนะผมสวัสดีครับ